สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง สวัสดีครับ พบกับผมนายเกิกไกรสิทธิชัย นักวิชาการแรงงาน กับเจ็ดสิทธิประโยชน์จากพรบคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่ ไปรับชมกันได้เลยครับ เจ็ดสิทธิประโยชน์จากพรบคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่ หนึ่ง หากมีการเปลี่ยนแปลงนายจ้าง ทำให้ต้องไปเป็นลูกจ้างของนายจ้างใหม่ ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้าง สอง มีสิทธิ์ลาเพื่อทำกิจธุระจำเป็น โดยนายจ้าง จ่ายค่าจ้างตามปกติ ปีละไม่เกินสามวันทำงาน สาม ลูกจ้างหญิงลาคลอดบุตร และลาตรวจครรภ์ก่อนคลอดได้ เก้าสิบแปด วัน สี่ อัตราค่าชดเชยให้ลูกจ้างที่ทำงานครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไป โดยได้รับค่าชดเชยเท่ากับอัตราจ้างสุดท้าย สี่ร้อย วัน ห้า การย้ายสถานประกอบกิจการใหม่ หากลูกจ้างไม่ต้องการไปทำงานที่ใหม่ตามนายจ้าง สามารถยกเลิกสัญญาจ้างได้ โดยได้รับค่าชดเชยตามสิทธิ หก กรณีนายจ้าง จ่ายค่าตอบแทนเกินปกติ นายจ้างต้องเสียดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เจ็ด ค่าตอบแทนลูกจ้างชายหญิงเท่ากัน ช่องทางการติดต่อ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ